สำหรับใครนะที่อยากดู live stream สดของผมก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้ที่ Facebook EmiieRest Fanpage และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ
นี่มันบ้านเกิดเราเนี่ยใช่ไหม
ใช่บ้านเกิดของเรา
มันที่ของเรา
ไอแซนฮอกเนี่ยนะ
ที่
บูตแคมป์
บูทแคมป์นี่มันไอ้นี่เลยอะสุสานกูเลยนี่หว่าบูทแคมป์เนี่ย
ที่ลงมาแล้วก็เป็นหลุมอะไรเงี้ย
<laughs>
ลงมาแล้วก็เป็นซากไปเลยอ่ะ
เป็นเท่ากระดูก
ใช่ลงมาแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็เป็นซากวิญญาณไปเลย
มันจะมีเอ้ยกูหาคนแบกได้เลยคนหนึ่งเว้ยเอ็ม
ทำไมใคร
ผู้หญิงเล่นโคตรเก่งไอ้เหี้ย
จริงเหรอนมใหญ่เปล่า
แม่งขึ้นคอนเออแม่งขึ้นคอนน่ารักด้วยโคตรน่ารักอ่ะ
กูถามก่อนว่านมใหญ่เปล่าแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวกูชวนไปเล่นคนหนึ่ง แล้วมึงจะร้องแบบว่าโอ้แม่งวิ่งไล่
เฟซมาด่วนๆทักมาเลย อยู่
แม่งวิ่งไล่ยิงอย่างเดียวเลยอะ
ถ้ากูทำงานอยู่นี่กูลาออกเลยอะ
จริงเลยอ่ะ มันเคยขึ้นคอนมาเว้ย ตัวแม่งเป็นแสง
ผู้หญิงอะนะ
เออ
เลียได้ปะวะเฮ้ย
โอ้โห
เล่นได้ปะวะ
โคตรเลียได้เลยอะ
เฮ้ยจริงเหรอ
อืม
ไม่ได้
ต้องไปเจอเขาอีท่าไหนอะ
โหถ้าหมาเด็ก
จุกเลยนะ
เจอขาท่าหมาไอ้เหี้ยตอนนั้น ตรงโค้งเลยแต่
เฮ้ย
ว่าลบได้ลบแน่ stream เนี้ย <laughs> ว่าได้ลบ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ดูทรงแล้วได้ลบ
โดน
นะโมพุทโธธัมโม
ชัวร์
ดู
สังโฆ
แลน ทำไมล่วงล่างล่ะ เอออุ้ย เข้าดิเข้าดิเข้าดิเออ
เฮ้ยมันไม่เข้าอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมี flare ว่ะ
มันไม่เห็นมีเดือดเลย
มันกลัว
เดี๋ยวเดือดเดี๋ยวก็ตายอีก
มันกลัว
โอ้ ต้องแล้วมันต้องเดือดเดือดไงตรงเนี้ย <laughs> ถึงพื้นที่
มันเป็นพื้นที่ที่เดือด
อืม
ต้มน้ำว่าเดือดแล้วนะที่นี่เดือดกว่า
อืม
โอ้กำลังจะเล่นเลย
อ่า
ทำไมเป็นคนแบบนี้
อย่า อย่าแย่งเล่น
Yes.
กูว่าช้า
อย่าแย่งเล่นคิดก่อน
แลกกันไปคนละหมัดปะ
เอาแล้วจะลุกนอนทำเหี้ยอะไรโอ้
จะลุกทำไม รับก็พอ
นอน หมอบ
รับอย่างเดียวมันก็เหนื่อยนะ
ไม่เป็นไร
เอาลบ
มันเหนื่อย
ดูได้ลบ
ลบเถอะ ลบเลยอุ้ยเจอถุงอ่ะ
ถุงยาง
อะไร
ที่รักเจอถุงอีกแล้ว
ถุงยาง
Nope.
เอาไว้เขา เอาให้เขา แต่ตัวเองก็พกไว้แล้วแหละดีแล้ว
อืมป้องกันไว้ดีกว่าไม่ป้องกันนะ
Yes.
เรารู้ได้ไงว่าเขาไม่ป้องกัน
ระวังติดเชื้อโรคโคโรไลนานะเว้ยมันกำลังระบาด
โคโรนา มันเป็นไงวะโรคโคโรนา
โรคอะไรวะ
ที่มันระบาดอยู่ที่ประเทศจีนน่ะไม่ได้ดูข่าวเลยเหรอ
คนเลย
บ้า
ที่บ้านไม่มีทีวี
โอ้ยโคตรลาบเลยวะ
อ๋อไอ้ไข้สึนามิอะนะ
เออใครสึนามิอ่ะ
Yeah.
นั่นแหละไข้อันเดียวกันแหละ
ไอสัตว์เอ้ย
มาใหม่มาใหม่
กูจะหลุด
อืม
ทำไมกูต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย
เอาเถอะ
ไม่ต้องแปลกใจหรอกว่าทำไมกูไม่ได้กินไก่
ทีมงานคุณภาพขนาดนี้อุ้ยเจอบ้อง
โหทีม บ้องอะไรอ่ะ
บ้องกัญชา
บ้องกัญชา
กูว่าแล้วลบ ลบเถอะ
อุ้ย เอาโซ่
ปวดกรามว่ะ ปวดหัวเลย
สัตว์ตายซะ
มันตายยากตายเย็นขนาดนั้นเลย
แม่งอึด ไอ้เหี้ยนี่น่าจะเป็นไข้สึนามิ
เฮ้ย ยิง flare กันเนาะ
เสียงอะไรฟู่ๆข้างหลัง
งูเห่า
ชาวนาคนหนึ่งมีชีวิต
เอาดิร้องอีกดิ
แนว
ร้องอีก
Nope.
เดี๋ยวโดนอีก
ร้องดิแล้วเดี๋ยว
เนื้อหาของ
ไม่
ขนาดนี้เลยนะ
คุณมี ลิขสิทธิ์ที่อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวกูก็ต้องลบอีก
บางทีบอทมันอาจจะตรวจโง่ๆก็ได้
AI เขาเรียกว่า Promatic Verifier แม่งจับโคตรดีอ่ะ
อะไรนะ
โดนแบนตั้งแต่ค่ายสึนามิแล้วก็ เรียกชื่อ บอทมันสู้อ่ะ เนี่ย
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
บอทบ้าอะไรยิงอย่างนี้นะ
มันมาแล้ว
มาเด้อพี่น้อง
ไม่
พี่น้องมาเด้อมา จวดจวด
มันมาแล้ว
ไม่
airdrop อะ
อ๋อไม่หมายถึงคนใช่ปะ
ไม่ใช่
เอ้าเฮ้ย ทำไมมันชอบนอนวะ
อะไร ง่วงอะไปนอนไป
ติดนอนนะติดนอน
เอาละครับเราก็มีลบกันเพียงแต่เท่านี้นะ
ชอบนอน
มันไม่เห็นเดือดเลยอะปกติมันเดือดกว่านี้เป็นร้อยเท่า
จะไปก็ไม่ได้ ไม่กล้ามันโล่ง
Yes.
ไอ้บาดไอ้ ตกใจหมดเลย
ฆ่ามันแบบ
Oh, come on, man.
แล้วฆ่ามัน ใช่ปะ
แม่ง
เข้าไป
ยังอยู่ ไม่ได้ไปไหน
เป็น
เอา
สิ่งอะไรกัน
เอา เฮ้ย
อะไร
ลาดทำไมอ่ะนี่กำลังใส่เดียว1-1กันอยู่อ่ะ
Yes.
โอ้โห
มันตกใจ
บ้า
ศึกดวลปืนนะเนี่ย
เด็กไม่รู้หรอกว่าเราอันตรายเราอับเป็น
เฮ้ยใครมีคุณ มากกว่าคูณ4มั้ง
มีคูณหก
มีคูณสาม มีคูณสามมากกว่าคูณสี่
มึงเรียนที่ไหนของมึงวะ3มากกว่า4เนี่ย
ไอ้ที่กูมีสามสองอันน่ะ
อ๋อ
อยากได้คูณสาม
มากกว่าไหมล่ะ
เอออ่ะชนะกู
มั่ง
ชนะเลิศ
แต่ก็ยิงได้ไม่เป็นไร
กูมีสามสองอันมากกว่าไหม
มึงชนะเลิศไปเลย
มันเป็นมีสี่สองอันอะ
ไป
หา มีหกสองอันเหมือนกัน
มีแปดสองอันอะ
นะไป
อะไรนะ มีอะไร2อันนะ
Oh no! แปด
เอาเฮ้ย stream นี่ใครจะดูก็รีบดูนะเดี๋ยวกูลบแล้ว ไอ้เหี้ย 18 บวกตลอด
เอ็มข้างหลังจะมา
Yes.
เฮ้ย
ฮะ
ลบเลยไม่น่ารอด
ปลายทางก็ไม่มี
วิ่งไปเรื่อยๆอ้าว
เอ้า เรียบร
เฮ้ย
ไม่
้อย
มี
เรียบร้อย AW ทันไหมนะ
อุ้ยตายแล้ว
ไม่ทันไม่ทัน
ทันเปล่าไม่ทัน
โอ้โห
โอ้โหไม่ทัน
นู่นนู่นนู่น
มันมาแล้วนู่นไง
ฝั่งโน้นนั่นมันวิ่งข้ามมาแล้ว เออ
เฮ้ยไม่แตก
เออ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยลาดว่ะ
ร้องลัด
จริงยิงไป 2นัด
มันมีอีกตัวหนึ่งมีเอดับนะ
โอ้ยโอ้ย
เออ แม่ง หมดตี้
อุ้ย ไอ้บ้าเอ้ย
ไอ้สัตว์ อุตส่าห์ยิง
เนี่ยตัวเนี้ยมีระดับ อุ้ย100 นัดด้วยว่ะ
อย่า
ที่เป็นมีอัค ที่เป็นมีออก
ออกอ่ะได้
เออออก
เลย
ตัวนี้มีคูณหก
ออกออก
นั่นไหนตัวไอเบนนั่นแหละตัวนั้นอะ
ตรงนี้มีคนหก
ไม่ใช่เบนมีคูณสี่นี่ตรงต้นไม้นี่ตัวเบนเนี่ย
มาแล้ว
ซ้ายอีกนิดนึงมีออก
มีออฟ
อะไร
ไม่ใช่ออกธรรมดาเพื่ออ้วกอ่ะ
มันคืออะไรวะออกอะ
Nope.
บอกแล้วว่ามัน9 นิ้ว
พิการนี่หว่า
ก็บอกแล้วว่า9 นิ้วไง มานั่งขอทานอยู่ตรงสะพานลอยพิการ
พิการ
เฮ้ยเอากระสุน AW เพิ่มปะ
ใช่ได้ AW
นี่ไงมีเอดับอ่ะ
ไอ้เหี้ยมี เนี่ยมีแต่คนมาคอมเมนต์บอกว่าบ้ากามบ้ากามไอ้ พวก
ใช่เหรอ ตรงไหนกันว่า
อย่าให้เบอร์ 3ถือสไนนะ
เนี่ยลูกกระสุนเอดับอยู่เนี่ย เออ
แตกอ่ะบอกเลย มันแตกอย่างเดียวเลยอ่ะ
มันน่ะนายเบอร์3มันน่ะแตก
ไม่ใช่คนอื่นสิ
เออแต่เบอร์3แม่นอยู่
อืม
เกมที่แล้วมันยิงคนในบ้านตายไปมา 2-3 คน แล้วมันก็ชุบกันได้แล้วก็มายิงเราตายหมด
ใช้สไนใช่ไหม
ใช่
มันคือการมองเห็นไง
ระยะ 1,376 เมตร
อือหือโอ้โหใครทิ้งบ้องข้าวหลามกลางทางมันอ่ะ
.45 พิกเซล ของผมเองหรือเปล่าถ้ายาวๆขนาดนั้น
อือหือ
เรามุ่งหน้าเข้าสู่ airdrop นะ
กลัวอะไรแหละครับ
เราจะไปยิงคนเนี่ย
เพราะเราหิวของอยู่แล้ว
อยู่
ภูเขาเราก็ต้นไม้เต็มไปหมดมี
ชาชูอ่ะ
airdrop มีโอ้โห
ไม่น่าจะพ้นแล้ว ยิงอะไรของมึงวะ เอ้ย
อุ้ยเอาเรื่อง แล้วนั่นตรงหินน่ะ
ทำไมกูไม่เห็นใครเลย หีไหนหีไหน
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย ทำไมกูไม่เห็นใครเลย
อุ้ยอุ้ยนั่นไงบอกแล้วใหญ่ถือ
อุ้ย เฮ้ย แม่งเอาวะ
เป็นไง
เฮ้ย อุ้ยอุ้ย มันอุดอู้
มันอุดอู้ อุ้ยเลือดแตก
เฮ้ย ธรรมดาแหละน้อง ใหญ่ขนาดนี้ไม่ให้แตกได้ไง
อือหือ
เลือดอะ ลูกกระสุนอะลูกกระสุนใหญ่
หัวใหญ่
ใช่เหรอเฮ้ยนั่นข้างนอก
เออวิ่งอยู่ข้างหน้า เออ
ไหนวะทำไมตาดีกันจังวะ ฮะ
เฮ้ยวิ่งอีกตัวหนึ่งตรงต้นไม้โอ้ย
โอ้ย
เออ
ใจเย็น ใจเย็น
เฮ้ย
อุ้ย
นั่น
นั่น
โอ้โหตึก
โอ้โหเอ้
มันอยู่นอก
โอ้
ย
วง
ยร้อยนัด
จะรีบไปไหนอะ
สองตัวมาชุบมันอยู่
เออรู้แล้ว
บอกให้ถอดเก็บเสียงทำไมต้องถอดเก็บเสียง
มันอยู่นอกวงเดี๋ยวมันก็มา เพื่อนอย่าขยับอยู่เฉย รอยิงมัน
เพื่อนอยู่ นอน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  นอนเออ
มันบอก มันจะซุ่มโผล่
เออซุ่มโป่ง
เสียงใครเป่าลูกโป่งวะ
ปาดขวายิงเพื่อหวังผล นอนแม่งเลยดีกว่า
ข้างหน้าระวัง
นั่นไงนั่นไง
ใช่เหรอเห็นได้ไง โอ้มองไม่เห็นอะไรเลย
เห็นเนี่ย
โปโป โป
เจโปล็อกเป้า อยู่หลังหินเปล่า
สายตาคม
ระเบิดไปดิ
ให้ระเบิดก็สโมกอะดูเหอะ
ว้าย ไหนวะ
เอ็มแตกแตก
ตายตาย
ไอ้เหี้ย
ตายตายตาย
กูยิงอะไรอยู่ตั้งนาน
ตายตาย
ยิงลมคมกิบไงไปเข้าวงเร็ววงมาแล้วไม่ต้องเก็บแล้ว
ว้ายเฉียวเฉียวเฉียวได้ปะ
เฉียวก็เอา ไก่ต้องมาแล้วแหละ
ไอ้เหี้ยสรุปมึงชุบกันเหรอเมื่อกี้
มันชุบกัน
ใช่กูรู้
โอ้โหรับเลย
ข้างหน้าก็มี
เบอร์3ไม่ชอบลาดว่ะ
คน
ไหนอะ
เมื่อกี้เนี้ยมัน วิ่งมาข้างหน้า
ใช่เปล่า เอาดีๆอย่าวู่วามดิ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยไหนวะ
ใช่
เอ็มขอบวงฝั่งนี้หันหน้ามาทางนี้เบอร์สามเนี่ยหลังหินเนี่ยหลังหินหลังหินเนี่ยนอนอยู่เนี่ย
หันแล้ว ไหนวะ ไหนอะ
เอ้ยมึงแม่งนอนเนียนเกิน
ไหนหินไหนวะ
เนี่ยตรงที่
เอา
บ้านบอก
เบอร์สามเนี่ย
โอ้ยนี่ก็วิ่งรอบหินไปเถอะ
วิ่งรอบหินเลยเหรอ
เออ
ร้อยลบ
Yes.
ชึกหนึ่งอะเมื่อกี้
เดี๋ยวอยู่
5ตัว
นั่นไง
อ้าว
เฮ้ย
อ๋อหลัง
Enemies ahead!
อยู่ตรงไหนเนี่ย
มันนอนมันนอนเอ็มมันนอน
เข้า
มันนอนเรียนอยู่หน้าศพเลย
เดี๋ยวมันก็ต้องลุก
เอาระเบิด มันไม่รู้ มันนอนแล้วชั่วโมงเนี้ย
หนุมานชุบเก่ง
เอาเถอะมึงยอมโดนวงบีบตายก็เอา
ที่มัน แล้วคานแล้วมันขึ้นคานมาแล้ว
เนี่ยเหรอหน้าศพเนี่ยเหรอ
ใช่
เลยไปแล้ว
แถวหน้าศพ
เอาไอ้เหี้ยใครเข้าป่าจังวะ อุ้ยตายตะเถนหก โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ตรงต้นไม้ปะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
แม่จ๋า
อ๋ออยู่นี่นอนอยู่นอนอยู่ข้างล่าง นอนอยู่ข้างล่าง อ๋อ
ต้นไม้ต้นไม้
เฮ้ยเออ
โอ้
ไอ้เหี้ย
สวยงามเพื่อน
อะไรวะ